คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการมีร้านค้าออนไลน์กันดีกว่าค่ะ ประโยชน์ที่ว่านี้เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2แง่มุมนะคะแง่มุมแรกแง่มุมของผู้บริโภค แง่มุมที่2คือประโยชน์ต่อผู้ประกอบการหรือธุรกิจค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเริ่มจากประโยชน์ของร้านค้าออนไลน์ที่มีต่อลูกค้าก่อนเลยนะคะข้อแรกค่ะลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลและสามารถสั่งซื้อได้ทุกที่ทุกเวลาหมายความว่าอะไรคะร้านค้าออนไลน์จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้นอนนะคะในที่นี้จะหมายถึงว่าลูกค้าว่างเมื่อไหร่สามารถเข้ามาดูข้อมูลและสั่งซื้อได้เมื่อนั้นค่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอเวลาหรือรอมาซื้อหลังเลิกงานเหมือนการซื้อตามร้านค้าออฟไลน์ทั่วไปค่ะ ข้อที่ 2 ลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายและสามารถรอรับของได้ที่บ้านได้เลยค่ะเพราะลูกค้าไม่ต้องออกเดินทางมาซื้อสินค้าและการซื้อสินค้าออนไลน์โดยส่วนใหญ่นะคะจะมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านลูกค้าเพียงแค่นอนรออยู่ที่บ้านค่ะสินค้าก็จะมาถึงบ้านของคุณเลยทันทีค่ะ ข้อที่ 3 นะคะการชำระเงินในปัจจุบันค่ะสะดวกและง่ายขึ้นมากเลยค่ะเพราะการซื้อขายของออนไลน์นะคะส่วนใหญ่แล้วค่ะการชำระเงินจะมีหลักฐานที่ชัดเจนอย่างเช่นหลักฐานการโอนต่างๆนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะลูกค้าสามารถเปรียบเทียบราคาได้ง่ายค่ะผ่านการซื้อขายออนไลน์พูดง่ายๆนะคะปกติเนี่ยถ้าคุณต้องการซื้อสินค้าสักชิ้นคุณต้องการเปรียบเทียบราคาคุณต้องเดินถามราคาตามร้านต่างๆจนเหนื่อยค่ะเพื่อซื้อสินค้าเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นแต่ในปัจจุบันค่ะลูกค้าสามารถทำได้แค่การกด search หาสินค้าประเภทเดียวกันก็สามารถเปรียบเทียบราคาของร้านต่างๆได้อย่างง่ายดายค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นประโยชน์ที่มีต่อเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการในปัจจุบันค่ะการขายของออนไลน์จะช่วยให้การประกอบธุรกิจของคุณง่ายขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านอีกต่อไปค่ะไม่จำเป็นต้องหาทำเลทองของร้านค้าเพื่อให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนเมื่อก่อนและ2ค่ะคุณไม่ต้องนั่งเฝ้าสามารถดูแลร้านค้าเพียงคนเดียวได้เพราะว่าถ้าเป็นร้านค้าออฟไลน์ค่ะต้องมีคนดูแลร้านอย่างน้อย2คนเพราะอะไรคะถ้าอีกคนนึงไปทำธุระส่วนตัวอยู่ค่ะลูกค้าต้องการมาซื้อสินค้าเราก็จะเสียโอกาสพอลูกค้าที่ต้องการมาซื้อของที่ร้านค้าออฟไลน์ไม่ต้องการมายืนรอเราทำให้เราเสียโอกาสในการขายนะคะซึ่งถ้าเป็นการขายออนไลน์ค่ะผู้ขายสามารถบริหารจัดการได้อย่างสะดวกง่ายขึ้น ข้อที่ 3 ค่ะการขายของออนไลน์ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงพูดง่ายๆก็คือใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการเปิดร้านค้าจริงมากไม่ต้องมีค่าเช่าที่และยิ่งถ้าเป็นทำเลทองนะคะราคาก็จะแพงมากๆเลยมีทั้งค่าก่อสร้างค่าตกแต่งร้านค่าพนักงานจำนวนมากนี่ก็คือเป็นต้นทุนทั้งนั้นซึ่งสำหรับการขายของออนไลน์ค่ะต้นทุนในส่วนนี้ก็จะลดน้อยลงไปอีกค่ะ ข้อต่อไปนะคะเราไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากและเราสามารถทำคนเดียวได้ค่ะเนื่องจากกระบวนการขายของออนไลน์นะคะมีแค่เพียงการตรวจยอดสั่งซื้อจัดหาสินค้าอัปเดตสินค้าและตอบคำถามลูกค้าเพียงเท่านี้เองค่ะ และร้านค้าออนไลน์นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสต็อกสินค้า บางคนอาจจะขายในลักษณะที่เรียกว่า pre-order หรือ made to order ก็จะลดปัญหาการที่มีสต็อกเกินเงินจมขาดสภาพคล่องค่ะ และการมีร้านค้าออนไลน์นะคะ ยังเป็นการเพิ่มช่องทางในการขายสินค้า กรณีที่ผู้ประกอบการกำลังมองหาช่องทางที่จะขยายกิจการ ร้านค้าออนไลน์ก็เป็นตัวเลือกที่ช่วยเพิ่มช่องทางในการขายที่ดีเลยค่ะ มีความเสี่ยงน้อยและไม่ต้องลงทุนสูงค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ ร้านค้าออนไลน์สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายและจำนวนมาก พูดง่ายๆก็คือผู้ซื้อสามารถเข้าถึงข้อมูลสินค้าได้ทุกทั่วมุมโลก และช่องทางออนไลน์ค่ะ อาจจะช่วยสื่อสารในลักษณะที่เราเรียกว่าปากต่อปากไปในวงกว้าง เช่นการกดแชร์เพจใน Facebook ประกอบกับลูกค้าจากทั่วโลกค่ะ ก็สามารถเข้าถึงร้านค้าออนไลน์ของเราได้อย่างง่ายดายค่ะ ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่พูดถึงว่าร้านค้าออนไลน์ค่ะ ช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้จำนวนมาก ก็คือให้เรานึกถึงกลับไปเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเราต้องการเข้าถึงผู้บริโภคจำนวน 100,000 คนค่ะ เราต้องเสียค่าโฆษณาจำนวนมาก ผ่านทางสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวีบิลบอร์ด นิตยสารหรือวิทยุนะคะ แต่ปัจจุบันเราสามารถโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ถึง 100,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประโยชน์ของการมีร้านค้าออนไลน์ ไม่ใช่แค่กับตัวผู้ประกอบการนะคะ ยังรวมถึงผู้บริโภคอีกมากมาย ที่ต้องการความสะดวกสบายค่ะ